เราไปออกงานที่วัดูุชัยเสร็จแล้วเรามาแมะกินเ้าอยู่ตลาดนัดต้นตาลน,นะครับมาเจอที่มอขอเนาะมอขอศิลปรกรรมมอขอกำลังเปิดหัวเราจะไปร่วมแจมเปิดหกว้วยนะถามเขาเรือยงถ<ะ>ามเขาเรือยงเขาให้แจมไหมอเ,เออไปร่วมสมทบทุนก็พอร่วมสมทุนทุนครับ ไม่ปากยังสังไม่ปากยังให้ไปปากไปไม่ปากไอ้ไมปากยังเอาไม่ากยังตัวอว่าสังกระเสียเอาห้อกากไไไม่ได้บอกไ่มี่ได้บอกไม่ว่ายังไม่ไดบอกไม่ได้ยี่บอยได้ยี่บ่ทอ้ มาดูอะไรใกล้มากเลยบัตร V I P ไม่เลวคือใช่บัตร V I P มากเลยครับเราจะไปหยอดกล่องเอาสักร้อยนึ่งนได้ไหมล่ะเอาไหมล่ะซู่ากล้าไหมล่ะเอาล่ะนัตัวเองรู้สึกแบบเก่งครับเนขาบลล็อกนะเขาบลล็อกนะาไม่ลงคฆ่าไม่ลงูใจเขาอิรแบบ ออาวบันนี้นะคะฟังไล่รองเร็วๆเหมกับว่าเบื้งไล่ฟอนนะคะจากลูกหลานมุ่งปรุงรังสีพวกกินเสร็จแล้วมากดดาวนโหลคอคัวแบ่อย้ใครมาใครมา เอาพี่แชมป์หน่อยไม่มีต um <rat> <a> ังคเนี่ยนังวยมีเงินไต้เลี้ยงข้าวพี่แชมป์หน่อยดูนัมวยมีเงินมันโชว์สองร้อยอะไม่พี่ไม่สนใจมันนะมันโชว์นัมวยเลี้ยงข้าวพี่แชมป์หน่อยเร็วไม่ใช่นัมวยแล้วเขาเป็นแซมมี่นะดูเงินเลยมือแซมเต็นกูเสียครับมาเลี้ยงข้าวพี่แชมป์หน่อยไม้มี เส้นเบียร์ข ah. ึนจะเอาไปลงเพจไงอะไรนี่นาอะไรไม่อย่าไปลงเพจจะตัดชิปละยาวลงเพจเลยเจ้าของไม่ทราบอ่ะไม่เอาแบงค์ลอยกับดิวอ่ะ โโหหววตตแสดงที่ไหนเลยครับแสดงที่ไหนเลยครับทำไมได้มาหมดมาจากตมอะไรนะดอนช้างกำลังจะไปอุรดอนะพรุ่งนี้ไปหนองคายต่อว่าซีคอแจมอยู่่นนนักลเ้โม้หัวหน้าหัวหน้าเพิ่นบ่ให้แจมหัวหน้าว่ามันแจ่งซินเตรียครับเดี๋ยวพี่ขอเอาคลิปลงหน่อยนะ